คำตอบเฉลยอยู่ที่ปากของผมแล้ว ใครจะเตรียมคลิปนี้มาจริงๆระหว่างเอเดียนโครอีหรือไลลาครับตอบก็คือ คือ คือ ไลลาครับ โอ้โห เอาแล้วเอาซะแล้วนะครับผมคำตอบก็คือไลลารอสซี่นะฮะ ซึ่งเป็นคนเตรียมคลิปนี้มีแผนล่อลวงอะไรสักอย่างไม่รู้นะครับผมอ่านะครับทำให้ตอนนี้นะครับคุณคริสได้อีกแล้วนะครับคริสเรฟฟิลครับผมขึ้นนำโด่งเลยครับถึงสี่คะแนนครับ เอาแล้วนะฮะ เอาแล้วนะครับมามาดูคลิปฮาๆจากกังฟูแพนด้ากันหน่อยว่ามันจะฮาขนาดไหนอ่ะ คุณไลลาครับเชิญเปิดให้ดูหน่อยครับว่ามันจะฮาขนาดไหน
แต่เตี่ย เตี่ยไม่คิดจะทำอะไรบ้างเหรอ นอกจากเอ่อ โครงการเนี่ย ตอนเด็กๆเตี่ยก็เคยคิดจะเป็นมือปืนนะ สมัยนั้นเนี่ยเตี่ยก็ยิงคนตายมาแล้วด้วย แล้วทำไมเตี่ยไปยิงเขาล่ะ คำเดียวไงโป อำนาจไง เก่งจริงแจ๋วมากสิทธิ์ข้าแต่เจตนาทำให้ประเทศล้าหลัง ประยุทธ์ต้องฉลาดกว่านี้ ป้อมเดี๋ยวค่อยนอนต่อธรรมนัสสั่งแป้งมาเพิ่ม ปรินาหุบปากไปก่อน อนุทิน
อาจารย์ชิฟู
อะไร ลุงพลให้มาตามท่าน
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดิน
ห้าแตกกันเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับโอ้โหครับแม่ครับผมกังฟูแพนด้านะฮะมีการล้อไปถึงนักการเมืองชื่อดังครับผมรวมถึงนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะเช่นประยุทธ์ประวิตรอนุทินธรรมนัสปรินาโอ้โหหลายคนมากนะครับผมโอ้โหครับจะกล้าล้อเลียนการเมืองได้นะครับผมบางคนครับผมหัวเราะนะฮะบางคนทนมาแปดปีแล้วนะครับผมนี่คือคลิปตลกที่คุณไล่ลาเสนอมานะครับ